ตรงนี้ก็ชวนชม กำลังบานสวย ฟังเสียงนกร้องนะคะ ดูบรรยากาศเสียงนกร้อง ที่สวนนะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าเปียกพาเข้ามาดูชมสวนมะม่วงนะคะ แล้วก็มีเสียงนกร้องมาชมสวนด้วย เสียงนกก็มาชมสวนด้วยนะคะ ร้องกันสนุกสนานเซ็งแซ่ไปหมดเลย ทำให้บรรยากาศสวนก็ รื่นรมร่มรื่นจริงๆเลยนะคะ มีเสียงนกร้องเป็นเพื่อนป้าเปียกด้วยตอนนี้ เพราะจังเลยนะคะ เสียงนกร้อง เสียงนกร้องเพลง นอกจากดอกมะม่วงงามแล้วก็เสียงนกร้องเพลงไพเราะแล้ว ที่สวนชมจันทร์ก็ยังมีดอกทองกวาวหรือดอกจานนะคะ กำลังบานเต็มต้นเลย สวยงามมาก สีส้มตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใสไร้เมฆา ฟังเสียงนกร้อง บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมาก ให้ความรู้สึกสบายใจมากๆเลย เดี๋ยวป้าเปียก ให้ดูใกล้ๆนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆดอกจาน สวยงามมากทีเดียว บรรยากาศดีดี